สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสยายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่กิจกรรม Smart Farmer เพาะฝันปั้นอาชีพ Smart Farmer เพาะฝันปั้นอาชีพ กิจกรรมดีๆที่สร้างเกษตรกรให้มีความ smart ทันยุคสมัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนำไปใช้ในการสร้างรายได้ประกอบอาชีพได้อย่างแท้จริง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมากิจกรรมของพวกเรามีอะไรบ้าง เรามาติดตามได้เลยนะคะ การเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่ ทุกๆเช้า พวกเราจะไปให้อาหาร เก็บไข่ เปลี่ยนน้ำ ดูแลสุขภาพเป็ดไก่ เพื่อให้ได้ไข่ที่มีความสุข เราจะนำไข่ที่ได้ไปส่งร้านสหกรณ์เพื่อเป็นรายได้ของกิจกรรม การปลูกพืชผักเป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำ เราชอบมาก เพราะจะได้ผักที่ปลอดสารเคมี เพราะเราใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกในการบำรุงต้นและบำรุงดิน เราจะได้ผักอินทรีย์ที่ดีนะคะ เรามีกิจกรรมเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ ซึ่งเราได้เรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราชอบมากๆเช่นกันค่ะ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โรงเรียนของเรามีเห็ดนางฟ้าที่เราปลูกเองบางครั้ง แม่ครัวจากโรงอาหารของพวกเราก็นำเห็ดนางฟ้ามาปรุงให้พวกเรากิน หนูชอบกินเห็ดนางฟ้ามากค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งของโรงเรียนพวกเราก็คือ พวกเราช่วยกันทำปุ๋ยน้ำหมักจากเศษวัสดุธรรมชาติ โรงเรียนของพวกเรามีการปลูกหญ้าแฝกรอบๆบ่อปลาเพื่อป้องกันหน้าดินและช่วยบำรุงดินไปด้วย กิจกรรมหนึ่งที่เราชอบอีกเช่นกัน คือการนำปลาดุกที่เราเลี้ยงมาแปรรูปเป็นปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกราซึ่งหนูก็ชอบกินเช่นกันค่ะ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดให้กิจกรรม Smart Farmer เพาะฝันปั้นอาชีพ คือการนำผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ที่ได้นำไปสู่กระบวนการสหกรณ์และร้านค้า เพื่อสร้างรายได้ให้กับกิจกรรมของพวกเรา ได้มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และทำการแบ่งปันรายได้ให้กับพวกเราทุกคน จากการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนบ้านโคกสยาได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ พวกเราเป็นแกนนำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ของพวกเราได้ที่โรงเรียนบ้านโคกสยา หรือทาง Facebook โรงเรียนบ้านโคกสยา หรือสามารถมาอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ร้านพิกุลเกษตรพันธ์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส